นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเนาะเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนเนาะ สูตรนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก0บวก2บวก3บวก2แล้วก็บวก1นะครับเนาะ เรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก9เป็น27 27บวก3เท่ากับ30 30บวก2เป็น32บวก1บวก3เป็น35บวก2เป็น37บวก1เป็น38นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก7 8 2 2ตัวล่างออก2 4นะครับ หลัก10หน่วยบนนะครับคือ8กับ2นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ8กับ2มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ4บวกกัน2ครั้ง4 2เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก0เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก3เป็น22บวก2เป็น24บวก1เป็น25นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก7 5 9 2ตัวล่างออก3 2เนาะหลัก10หน่วยบนนะครับคือ5กับ9นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ5กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ2บวกกัน2ครั้งเป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก0เป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก1เป็น22นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก3 4 9 2ตัวล่างออก0 0นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ4กับ9สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ4กับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ3บวก0ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10 10บวก1ได้11นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก2 1 8 2ตัวล่างออก3 3หลัก10หน่วยบนนะครับคือ1กับ8สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ1กับ8มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ3บวกกัน2ครั้งเป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก1เป็น19นะครับเนาะ เราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์จำให้เป็นแนวทางนะครับเนาะก็จะได้1 3 1 6 1 8 1 9 3 6 3 8 3 9 6 8 6 9แล้วก็89นะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น2ตัวบนนะครับวันที่ 5-02-2564 นะครับเนาะ วันนี้สถิติเนาะ อาจารย์ นะครับชอบเนาะวันนี้เด่น9นะครับเนาะ นะครับสมาชิกลองดูนะครับเนาะ คิดว่าวันนี้น่าจะสถิติ9น่าจะมาเนาะ นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคิดคำนวณเนาะแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยเด่น2ตัวบนนะครับไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ